สวัสดีค่ะ มาพบกันกับรีวิวรถนะคะ รอบนี้กุ๊กก็ได้มีโอกาสนำตัว BMW F900R มา test ขับขี่รีวิวท่องเที่ยวนะคะ สีที่กุ๊กเอามารีวิวนะคะ นั่นก็คือสี Hockenheim Silver Metallic Racing Red ค่ะ หรือสีเงินและสีแดงนั่นเอง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 520,000 บาทค่ะ ความจุถังน้ำมันตัวนี้ 13 ลิตรนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์แบบ 2 สูบขนาด 895 ซีซี ให้มาถึง 99 แรงม้า ชอบมาก ๆ เลยนะคะ ช่วงไฟหน้าโฉบเฉี่ยว สังเกตดูนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ระบบเนี้ยสว่างสะใจมากจริง ๆ ไฟเลี้ยวก็ชัดเจนมาก ๆ นะคะ สังเกตได้จากคลิปนี้เลยค่ะ มีระบบปิดไฟเลี้ยวให้อัตโนมัติด้วยค่ะ คันนี้นะคะไม่ต้องเสียบกุญแจขับขี่ค่ะ เพราะเป็นระบบ Keyless Ride นะคะ แล้วก็ในส่วนการควบคุมหน้าจอก็มีเปรียบเสมือนเป็นเมาส์นะคะ อยู่ตรงด้านซ้ายมือนะคะ สามารถหมุนขึ้นลงแล้วก็บิดซ้ายขวาได้เลย ทางด้านขวามือก็จะมีปุ่มโหมดสำหรับการปรับเปลี่ยนโหมดได้นะคะ หน้าจอให้มาที่ขนาด 6.5 นิ้วนะคะ เป็นแบบ TFT ค่ะ ต้องขออภัยด้วยที่หน้าจอค่อนข้างจะสกปรกไปนิด เนื่องจากตอนไปขับขี่เนี่ย ไม่ได้พกผ้าไปเช็ดนะคะ ก็ขอถ่ายแบบดิบๆแบบนี้ไปเลยละกัน เวลาเปิดสวิตช์รถนะคะ ก็จะมีแจ้งเตือนต่างๆ ที่เราอาจจะมีนัดเข้าไป service รถ หรือว่าแบตเตอรี่รีโมทรถอ่อน ก็จะมีแจ้งเตือนเราตลอดนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นผู้ช่วยเราในตัวทำให้เราไม่ลืม มีระบบกันสะเทือนล้อหน้าและล้อหลังมาให้ ด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ Showa นะคะ ด้านหลังพิเศษไปอีก โช้คหลังไฟฟ้า Dynamic ESA ค่ะ อยากจะปรับเปลี่ยนโช้คตอนขี่อะไรก็ได้หมดเลย ถือว่าดี แล้วก็มี Brembo มาให้ทั้งหน้าทั้งหลัง อันนี้ก็ต้องบอกว่าชอบมาก ชอบไปทุกอย่างแหละค่ะตอนนี้ ด้วยความที่สเปคที่ให้มานะคะ แล้วก็ไปดูราคานะคะ 520,000 บาท คุณได้ครบเลย แถมมีกันสะบัดมาให้ด้วย มาฟังเสียงสตาร์ทรถกันหน่อยดีกว่านะคะ แล้วก็ระยะออกตัวช่วงสั้นๆค่ะ รายละเอียดรถเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่เว็บไซต์ของ bmwmotorrad.com นะคะ หรือสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่เพจของ BMW Motorrad Millennium Auto ก็ได้นะคะ ให้คำแนะนำดีแน่นอน ลองไปคุยเลยค่ะ
อ๋อมันมีการสะบัดให้ด้วยเหรอ
ของแท้ใช่ไหม มี
มีมาให้อยู่แล้วเหรอคะ
ให้อยู่แล้ว BM ทุกรุ่นมี
อ๋อ
เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย
ดีเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอเริ่มด้วยการขับขี่ในเมืองก่อนละกันนะคะ รอบนี้ต้องบอกว่าหลังจากไปรับรถมาเนี่ย จากที่ศูนย์ของ Millennium Auto สาขาลาดพร้าว 112 นะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยที่ให้นำรถมารีวิวนะคะ จะบอกว่าความร้อนของรถตัวนี้ คือถ้าขี่ไปเรื่อยๆแบบไม่จอดอยู่ในเมืองนะ รถติดมุดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีอาการร้อนอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าจอดติดไฟแดง ก็ร้อนในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ร้อนแบบสะดุ้งนะคะ อันนี้คือร้อนแบบเรารับได้ ถ้าใครได้ขี่รถบิ๊กไบค์หรือว่ารถที่มีซีซีสูงๆเนี่ย จะนึกออกนะ ว่า feel มันจะประมาณนี้แหละ แต่ว่าเรารับได้มันไม่ได้ร้อนแบบร้อนจี๋อย่างนั้นไม่ใช่นะ แล้วก็การมุด ขับขี่ในเมืองไม่ยากเลย ยิ่งถ้าใครนะคะขี่รถทรง naked มาเนี่ย สบายมากๆ แต่ว่าอาจจะ ยังไม่พลิ้วแรกๆนะคะ กุ๊กก็เป็น แล้วก็ในส่วนของตุ้มปลายแฮนด์ตัวนี้นะคะ จะยื่นออกมานิดนึง อาจจะทำให้ไม่มั่นใจในการขับขี่ช่วงแรกๆ แต่สักระยะนึงอะเชื่อว่าเพื่อนๆถ้าได้มาขี่แล้วอะ มุดง่ายมากนะคะ ไฟหน้าเนี่ยต้องบอกว่าตอนกลางวันนะคะ เขาจะเปิดให้เราอัตโนมัติด้วยความที่เราตั้งเป็นโหมดออโต้ไว้สำหรับไฟหน้านะคะ ก็จะเปิดเป็น Daylight ให้เราเลย ถ้าไปในที่แสงน้อย เขาก็จะปรับเป็นอีกแบบให้เราเพิ่มความสว่างไปอีกค่ะ เรื่องของแสงสว่างอ่ะ ก็อย่างที่กุ๊กบอกเลยสว่างมากๆนะคะ ไฟ LED เขา สังเกตได้จากคลิปขี่กลางคืนของกุ๊กนะคะ ในเมืองนะ ก็จะมีช่วงจังหวะที่มีแสงสว่างอยู่แล้ว และช่วงที่มืดมากๆที่ไม่มีไฟ สว่างจริงๆนะคะ ตัวนี้ แทบไม่ต้องติดไฟสปอตไลท์อะไรเพิ่มเลยก็ได้ อันนี้จากการใช้งานจริงนะคะ แต่ถ้าอยากสว่างไปอีกก็ติดได้ไม่เป็นไรเหมือนกัน แต่กุ๊กว่าที่ได้มากับรถเนี่ย ส่วนตัวกุ๊กคิดว่าพอแล้วนะ ก็อยากให้เพื่อนๆชมไฟนะคะ แบบจัดเต็มเลยในคลิปนี้ ดูเอาว่ามันสว่างสะใจมากแค่ไหนค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของไฟนะคะ ต้องเมาเลยว่าช่วงจังหวะเข้าโค้งรถอะไฟจะสาดไปตามจังหวะอัตโนมัติที่มุม 7 องศาค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้มันเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้เราในช่วงจังหวะเข้าโค้งนะ รถเขาจะได้เห็นด้วยว่ามีรถมา ต้องบอกว่ามาขี่ BMW แล้วรู้สึกว้าวนะกับเทคโนโลยีหลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะตัวนี้เพียงแค่คุณมีแอป BMW Motorrad Connect นะคะ รองรับทั้งระบบ Android และ iOS โหลดฟรีด้วยนะคะ เชื่อมต่อง่ายเพียงผ่านระบบบลูทูธ ตัวนี้เวลาเราเชื่อมกับมือถือไปแล้วอะมันจะไปแสดงผลที่หน้าจอ TFT ขนาด 6.5 นิ้วด้วยว่าแบตเตอรี่มือถือเราเหลือเท่าไหร่นะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาออกทริปเนี่ย เราก็สามารถบันทึกข้อมูลได้ว่าแต่ละทริปที่เราไปอะเราใช้ความเร็วเท่าไหร่ เราใช้รอบเท่าไหร่ คือมีบอกหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีแสดงผลที่แอปด้วยว่าน้ำมันเนี่ย รถคันนี้ของเราเหลือเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของการขับขี่ระยะทางไกลนะคะ กุ๊กค่อนข้างประทับใจกับคันนี้มากๆเลย เนื่องจากท่านั่งเขาอะเป็นสปอร์ตสปอร์ตจ๋าไปเลยค่ะ ทำให้การขับขี่ทางไกลอะมันไม่เมื่อยแล้วก็ไม่โต้ลมมากนะคะ อันนี้กุ๊กกล้าพูดได้เต็มปากเลย เนื่องจากคันที่กุ๊กขี่ของกุ๊กเองอะ รถกุ๊กเองนั่นก็คือ Suzuki Gladius นะคะ เป็น Naked Touring ซึ่งท่านั่งของ Gladius อะมันจะเป็นท่านั่งแบบไปทาง Touring เลย หลังตรงนะคะ ซึ่งหมอบอะหมอบได้ แต่มันจะเมื่อยกว่าท่านั่งสปอร์ตของเขานะคะ ประทับใจจริงๆตัวนี้ อยากให้เพื่อนๆได้ไปลองนะ ส่วนในโหมดการขับขี่นะคะ คันนี้เขาให้มาทั้งหมด 3 โหมดค่ะ จะมีโหมด Rain โหมด Road แล้วก็โหมด Dynamic นะคะ ซึ่ง 3 โหมดนี้การใช้งานก็แตกต่างกัน โหมด Rain อะแน่นอนอยู่แล้วว่าเหมาะกับการขับขี่เวลามีฝนตก โหมด Road อันนี้นะคะเขาก็แนะนำว่าเหมาะสำหรับการขับขี่ระยะทางแบบไม่ไกลมากเช่นขับขี่ในเมือง ระยะสั้นๆอย่างเงี้ยก็เปิดใช้งานโหมด Road ไปก็ได้ แล้วก็โหมด Dynamic นะคะ ตัวนี้เหมาะกับการขับขี่ระยะทางไกล ซึ่งความแตกต่างมันที่กุ๊กได้ test นะกุ๊ก test แค่ 2 โหมดไง เพราะตอนนี้มันไม่มีฝนนะคะ test แค่โหมด Road กับโหมด Dynamic แล้วก็เปิดควบคู่ไปกับ ระบบโช้คไฟฟ้านะคะ ก็มีให้เลือก 2 แบบ เป็นแบบ Road แล้วก็แบบ Dynamic นะคะ ความแตกต่างแน่นอน อันนี้ส่วนตัวที่ขี่แล้วรู้สึกนะ เพื่อนๆอาจจะดูรีวิวที่อื่นมาเยอะ แต่สำหรับกุ๊กอะตัวโหมด โช้คที่เป็นไฟฟ้า ระบบ Road อะ มันค่อนข้างกระด้างกว่าตัว Dynamic ซึ่งตอนขับขี่ Dynamic อะกุ๊กว่าช่วงล่างของตัวโหมด Dynamic อะทำงานได้ดีกว่ามากนะคะ คือความรู้สึกตอนขี่ตอนนั้นมันนุ่มนวลนะ แต่ถ้าคนอื่นไป test กุ๊กไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงมั่งไง อันนี้จากการที่สัมผัสมาเองแล้วกัน เพิ่มเติมนิดนึงนะคะสำหรับการเปลี่ยนโหมดขับขี่อะ เพียงแค่กดปุ่มโหมดนะคะ ที่ ประกับด้านขวามือจะมีปุ่มโหมดอยู่นะคะ เพื่อนๆสามารถกดเปลี่ยนโหมด แล้วก็เลือกไปที่โหมดนั้นได้เลย แล้วก็ปิดคันเร่งนิดนึง มันก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติระหว่างการขับขี่ สะดวกสบายมากค่ะ ในส่วนของ Quick Shifter ที่ให้มานะคะ อันนี้คือสนุกมาก ขี่ไปสนุกไปนะคะ กุ๊กเปิดใช้ตอนโหมด Dynamic แล้วก็ ระบบโช้คไฟฟ้ากุ๊กก็เปิดเป็น Dynamic นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ลองสับ Quick Shifter เกียร์ 3 เกียร์ 4 เกียร์ 5 เกียร์ 6 ทำงานได้ดีลื่นไหลมาก มันมากนะคะ สับขึ้นสับขึ้นบิด โอ้โห ไว เลิศมาก เหมาะแน่ๆสำหรับสายซิ่ง ยังไงก็ต้องไปลอง test กันดูนะคะ เรื่องความเร็วนะคะ 200 ขึ้นได้ง่ายๆแน่นอนคันนี้ ก่อนจะจบรีวิวนี้นะคะ กุ๊กก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ กับศูนย์ BMW Motorrad Millennium Auto สาขาลาดพร้าว 112 นะคะ ที่ให้กุ๊กได้มีโอกาสนำรถ BMW มารีวิวทดสอบขับขี่และก็ท่องเที่ยวไปในตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ แล้วก็อยากทดสอบขับขี่เนี่ย ก็สามารถเข้าไปได้ที่ศูนย์ BMW Motorrad Millennium Auto ก็ได้นะคะ สาขาลาดพร้าว 112 หรือสาขาอื่นก็มีถ้าใกล้บ้านก็ไปทดสอบกันได้เช่นกันค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปรีวิวรถ BMW F900R ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ รอบหน้าจะเอา BMW ตัวไหนมารีวิว ต้องรอติดตามกันนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจตะลอน Ride บน Facebook และ YouTube Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ